ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่จ่านะครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีนะฮะพี่น้องทุกคนทุกคนนั่นแหละนะครับเมื่อนี้กับผมได้ อ่ามา อำเภอหล่มเก่าครับผมนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับก็เลยเมื่อนี้ มาไอ้ทับเบิกนะครับมาภูทับเบิกก็เลยหิวครับผมนะก็เลยหิวนะครับก็เลยตามอ่าตามรีวิวขึ้นมานะครับผมกับนี่แหละ นะผมได้มาร้านขนมจีนครับผมเป็นขนมจีนนาวังนะครับกับเลี้ยวเขามาทางได้บุรุนะฮะผม ตาม จี พี เอส มาครับผม นะครับผมตาม จี พี เอส มากับร้านเพื่อนจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม นี่ นี่นะครับเป็น <laughs> เป็นขนมจีนนาวังครับผมนะขออนุญาตเพื่อนละละนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเขาเมืองแม่เพื่อนว่าเพื่อนจะเฮ็ดแบบไหนเป็นขนมจีน อ่าบีบสดๆนะครับนะบีบสดๆนะครับผม เดี๋ยวผมพายเมืองเลยกันแล้วกัน นะ เดี๋ยวพายมาโอ้คนไล่หลายไหม อ่าคนไล่หลาย โอ้นี่ครับผม นี่ครับแม่ขออนุญาตถ่ายวิดีโอเด้อ นี่แหละครับผมตาม <laughs> ตามรีวิวของมาครับผม นะก็เลย นะขออนุญาตบุกครัวเลยกันแล้วกัน โอ้เป็นบีบสดๆนะ เมืองครับผม โอ้ทำสดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ครับผม นี่เป็นข้าวปุ้นสดๆนะครับร้าน อ่าร้านอย่างก่อนนะพ่อ
ขนมเส้นหน้าวังครับ
หน้าวังมันปะ
แม่นครับ
ขนมจีนนาวังครับผม อ่ามื้อนี้ก็อุตส่าห์ได้มีโอกาสมาเยือนฮอตเพชรบูรณ์ นะมื้อนี้ก็จัดหนักจัดเต็มซะหน่อย นะครับผม จัดหนักจัดเต็ม นะเดี๋ยวถามมึงพอเพิ่นจี อ่า บีบนะฮะ บีบน้ำข้าวปุ้นนะอยู่ในหม้อนี่แหละ นะบีบน้ำข้าวปุ้นสดๆเลย ใส่เวลาจังหน่อยเฮ้ยสังเกตเส้นมันจะโผล่ขึ้นมานะ เออโอ้แบบนี้มันก็แซ่บแล้ว นี่ เมืองดูพูนะอ่ามันก็จะไป เอาไปจุ่มน้ำนะฮะไปจุ่มน้ำเย็น อ่าจุ่มน้ำเย็นพี่น้อง นะครับผม คนนี้ผมยังไม่ได้สั่งเลย <laughs> เดี๋ยวแต่ว่าผมสั่งกันบัดเนี่ย ไอขายยังไหนเนาะครับนี่
ชุดเล็กหกสิบครับ
ชุดใหญ่เด้
ลายร้อยร้อยยี่สิบครับ
เอาชุดใหญ่
ครับ
อ่าอ่าน้ำน้ำมีจากน้ำนี่
มีสีน้ำครับบนโต๊ะมีให้หมดเลยครับ
อ๋อโอ้อยู่ส่วนตัวแล้วมันบ่อ๋ออันนี้มีจะเอาจะเซ็นไปพี่น้อง
แม่นครับ อันนี้คือชุดเล็กครับชุดเล็กจะสิบจับ
นะฮะ นี่ อ๋อชุดชุดเล็กจะสิบจับเนาะ นี่ครับผมอันนี้ชุดเล็กนะ อ่าชุดเล็กครับผม นี่อันนี้เป็นชุดเล็ก โอ้โหมาชุดใหญ่เลยนะ
ครับ
นี่นะครับผมมันเฮ็ดสดๆเลยนะ อ่า ชุดใหญ่จากจับนะก็
ยี่สิบครับยี่สิบครับ
ยี่สิบเป็นบ่
ครับ
โอ้เฮ็ดดีเนาะมึงดูเลย เออ อันนี้คือแบบบีบกันเห็นๆเลยนะ
ครับ
บีบสดๆนะฮะเส้นนี่บ่ต้อง นะ โอ้ มึงดู โอ้ อันนี้ใส่ไปแล้ว นี่ครับมึง นะครับบีบแล้วบีบแล้วบีบแล้ว โอ้โอ้เส้นงามเนาะพอเนาะ มึงดูนะ เส้นแบบว่าขาดเลยครับผม นะเส้นยาว เลยครับผม
เครื่องน้อยเครื่อง น้ำครับ
ตักแป้งสดๆเลยนะ ตักแล้วก็บีบ บีบทีนึงไม่ได้จากจับครับนี่
ประมาณสิบกว่าจับครับ
พอประมาณสิบกว่า อืม เนี่ยเส้นมันสิลอยขึ้นมาครับผม โอ้นี่ข้าวปุ้นฮ้อนตัวเนี่ยข้าวปุ้นฮ้อนพี่น้องข้าวปุ้นฮ้อนเบิ่งเส้นงามงามไหม นะแล้วก็เอาไปใส่นะครับแล้วก็เอาไปใส่น้ำเย็นครับผม ใส่น้ำเย็น เนี่ยร้านเพื่อจะเป็นร้านลักษณะง่ายๆครับผม นะครับลักษณะง่ายๆแต่ว่าผม มีแต่คนแนะนำผมมานะครับต้องมาร้านนี้เด้อพี่จ้าว่าท่าน นะต้องมาร้านนี้นะครับผมพลาดบ่ได้ นะพลาดบ่ได้ว่าท่าน นะครับมื้อนี้ก็ได้มาแล้วเด้อ นะมื้อนี้ผมก็ได้มาแล้ว นะครับก็ว่าน่าจะผิดหวังนะ <laughs> นี่ครับผม นะคือคือชุดใหญ่นี่เอาจะเอาแต่เส้นมันบอกแต่ว่าน้ำพวกนั้นก็อยู่ในตู้หมดแล้วเนาะ
น้ำครับน้ำกระบะเดี๋ยวเสิร์ฟให้ครับ
อ๋อ น้ำเดี๋ยวพ่อพอดีไปตักเดี๋ยวแม่เพิ่นตักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว มึงแม่เพิ่นตักน้ำ นี่ครับผม โอ้อันนี้เป็นน้ำ อันนี้น้ำอย่างครับแม่
น้ำยาจ้า
อันนี้เป็นน้ำยากะทิป่ะ
จ้า
อืม
น้ำปลา
อันนี้น้ำยาปลาขออนุญาตเด้อ
ถูก
โอ้น้ำยาปลาพี่น้อง นี่น้ำยาปลา อันนี้เป็นน้ำยากะทินี่ โอ้แสดงว่าเพื่อนขายดีมึงสิเบิดแล้ว <laughs> เออสิเบิดแล้วครับผม โอ้ อันนี้เป็นอหย่างเนี่ยอันนี้เป็นปลาดุก นะครับเป็นน้ำยาปลาดุกด้วยเนี่ยเด้อ เป็นน้ำยาปลาดุก อันนี้เด้ อันนี้เป็นอหย่างน้อเนี่ยเบิดแล้ว โอ้เพิ่นขายดีพี่น้องอันนี้เป็นอย่างกับบุรูนะเดี๋ยวแม่ขึ้นมาก่อน <laughs> โอ้เพิ่นขายดีครับผม เนี่ยเพิ่นเฮ็ดดีดีไหม เฮ็ดเป็นก้อนก้อนละคำเลยเนาะเนี่ยเนาะ <laughs> นี่
เอาง่ายๆก็ได้ครับง่ายๆ
อืม เออถือว่าก้อนละคำเลยสำหรับผมนะ
ทานครับมีเริ่มบาง
โอ้มามาพี่น้องมา ปวดสบ้าเนี่ยครับผม นี่ครับผมนะที่ผมที่ผมพาพี่น้องไปเมืองนะเพื่อนบีบสดๆเลยนะ ที่แรกผมเข้าใจว่าเพื่อนจะเฮ็ดเป็นก้อเป็นก้อไว้นะครับบ่แม่น นะครับซึ่งเพื่อนจะบีบสดๆแบบนี้ นะอันนี้เพื่อนว่าเป็นชุดไงว่าท่านนะครับเพื่อนว่าเป็นชุดไงนี่ นี่ครับผม นะเพื่อนว่าเป็นชุดไงนะ เพื่อนเฮ็ดเป็นก้อนนะครับเพื่อนเฮ็ดเป็นก้อนไว้ดีดีพี่น้องนะครับเมือง เป็นคำเนี่ย โอ้เขาเจ้าเฮ็ดดีอ่ะอันนี้เพื่อนบอกว่าเป็นน้ำยา เอ่อกะทิ นะครับเป็นน้ำยากะทิ เดี๋ยวลองมึงเปลี่ยนทีละคำทีละคำเลยก็แล้วกันนะ นะเป็นน้ำยากะทิ กินคำละน้ำ นะครับผมจะกินคำละน้ำลองมึงก่อน ว่าที่เป็นแบบเดี๋ยวที่แซ่บบ่ อืม น้ำยากะทินี่ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเห็นเห็นอีกน้ำยาหนึ่ง อันนี้น้ำยาอย่างวะมึงด้วย มันเป็นน้ำอย่างวะเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องผมชิมมึงก่อน อันนี้มันเป็นน้ำแบบ น้ำใสๆอ่ะว่าไม่ใสๆดอกออกเป็นน้ำสีแบบ สีชาๆจากหน่อยนะ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะแบบน้ำต้มสมุนไพร นะครับเป็นลักษณะแบบน้ำต้มสมุนไพรนะพี่น้อง นะ เดี๋ยว เอาทีละอันเอาทีละอันใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาป่า นะครับ เอาเดี๋ยวผมชิมเป็นน้ำยาก่อนเด้ออันนี้พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเป็นน้ำยาก่อนก็แล้วกัน อืม อันนี้น้ำยาปลาอีก แล้วมีน้ำยามันไงเป็นน้ำยาปลา ผมเห็นปลาดุกน้ำยาปลาดุกไหม โอ้นี่โมเมน อันนี้น้ำยาอย่างวะ เป็นลักษณะแบบน้ำมันๆคือพ่นนี่แหละ อันนี้จะหวาน นะครับ ถ้าทำผมผมแซ่บอย่าง ผมแซ่บน้ำยาไทยนะครับน้ำยากะทิเดี๋ยวผมจะกินน้ำยากะทิกันแล้วกัน เอา น้ำยากะทิ นี่ครับผม นี่ครับผม เป็นน้ำยากะทินะครับผมไม่รู้ว่าเพิ่นเอาอย่างเฮ็ดนะเอาหมูเอาไก่เอาปลาไม่รู้แต่ว่าแซ่บ พี่น้องเห็นบ่เนี่ยเอาเห็นอยู่ดอก <laughs> อืม เขาเจ้าว่าไก่โอกไปเลย อืม พิกัดร้านนะครับ พี่น้องก็ลองพิมพ์มาออกก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ โอ้มีฮอดผักผักลวกครับผม <laughs> มีฮอดผักลวก ถ้าบุเรนะครับอยากลองมาชิมเมื่อก็ลองอ่าพิมพ์ว่า ร้านขนมจีนนาวังนะครับนาวังหล่มเก่า นาวังหล่มเก่าครับผม อืมผมยำถือผักอย่างนั้น ลักษณะแบบสงสัยยำถือข้าวตอง แม่นบ่ นี่ผักข้าวตองบ่ นี่ครับผม เมืองเส้นข้าวปุ้นเพิ่น นะครับแบบสดๆเลยนะเนี่ย นะ ผมพูดแล้วนะเป็นอย่างนั้น พระเจ้าคือมามากินร้านนี้ มันแซ่บ อืม ไม่ตั้งใจนะครับ มาทับเบิก นะแต่ว่าก็ทรงคุ้มๆนะครับคุ้มๆเนี่ย ไก่โอกเขาท่าเว้ย พระเจ้าพาห้องไก่โอก อืม เคี่ยวเข้าไปมันจะหนุบดับหนุบดับนะ ไก่อก โอ้ สมคำที่พระเจ้าแนะนำมาผมมาอีกครับผม โอ้ ฟ้าเบิดมือพี่น้องนะครับเดินทางมาตั้งแต่อุดร มาตั้งแต่ประมาณอ่ามันฝนตกนะฮะอยู่อุดรนะฝนตก ผมออกมาจากอุดรประมาณมื้อเช้านี่ประมาณสองโมงนะครับสองโมงเช้าเลย นะครับก็จะฮอดหล่มเก่ากับใช้เวลาพอสมควร นะครับแต่บ่ได้รีบบ่ได้ยังนะครับก็ค่อยๆขี่มาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆขี่มาเรื่อยอาจจะฝนตกแน่ นะครับหรืออาจจะแดดออกแน่นะครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับผมที่แรกนะผมว่าจะไปที่ด้านซ้าย นะครับไปงานผีตาโขนนะครับแต่ว่ารถมันหลาย นะครับผมรถมันหลายผมก็เลยไม่ได้ไปดอกก็เลยสี เลี้ยวกลับมาทางเส้นนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นไปภูทับเบิกนะครับเขาที่พักครับผม นะครับที่พักกลางเส้น นะครับที่พักค่อนข้างที่จะเต็มหายากนะครับพี่น้องเพิ่นมาหลายในมือนี้ก็เลยนอนเต้นกันแล้วกันนะครับก็เอาบรรยากาศ นะครับเด่นบรรยากาศมากกว่านะครับกระทาติดตามเมื่อแล้วกันนะครับว่าอยู่ข้างบนนะครับพี่จ่าจะพาพี่น้องนะครับไปแซ่บๆอย่าง ในมื้อนี้นะครับถ้าติดตามกันก็แล้วกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับทิ้งท้ายไว้แน่ก็แล้วกันนะครับสำหรับร้านขนมจีนนะครับนาวัง นะครับผมว่าจะถามเพิ่นอยู่ว่าเป็นอย่างเพิ่นคือซื้อนาวัง <laughs> ในแรกผมได้ยินซื้อว่าร้านขนมจีนนาวังมันอาจมันอาจจะอยู่ใกล้วังบ่อยเนี่ยผมคิดที่ผมคิดเองนะครับนะปกติเป็นอย่างนั้นที่จริงแล้วก็ไปซื้อร้านเพิ่น นะครับเป็นซื้อร้านเพิ่นก็ลองเอาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ search Google นะครับร้านขนมจีนนานาวังนะผมบ้านเพิ่นเป็นร้านง่ายๆนะครับสไตล์บ้านๆนะครับนี่แหละผมมักแบบนี้ นะครับผมมักแบบนี้แหละ บ่ผิดหวังครับผมนะน้ำจิ้มน้ำขนมจีนไม่ว่าจะเป็นน้ำยาป้าน้ำยากะทิ นะแล้วก็น้ำต้มสมุนไพร นะครับบ่ผิดหวังนะครับลองมาชิมเบิ่งกันแล้วกัน นะแล้วก็ไก่โอกอย่าลืมสั่งไก่โอกเด้อพี่น้องเด้อขาดไม่ได้เลยไก่โอกนี่แหละนะลองสั่งเบิ่งนะครับเอาเอาไว้สมีแล้วครับผมไปพบพ่อกันย่วงข้างบนนะครับอยู่ภูทับเบิกนะครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้สมีครับผมสวัสดีครับ